เรื่องของผู้ประกอบการการช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารต้มยำกุ้งในมาเลเซียนะคะที่รัฐบาลจัดหาสินเชื่อผ่านธนาคารอิสลามเรื่องนี้ผู้ประกอบการบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีและน่าจะช่วยสร้างความเข้าใจให้กับคนไทยมุสลิมที่ประกอบการร้านอาหารในบริเวณ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะที่เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้บอกว่าเรื่องนี้เป็นไปตามนโยบายที่จะลดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจและน่าจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องความไม่สงบในระยะยาวค่ะ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือ iBank ทำพิธีมอบเงินสินเชื่อจำนวน 12 ล้านบาทในช่วงเช้าวันนี้ให้ผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารต้มยำกุ้งในมาเลเซียจำนวน 27 ราย รายละไม่เกิน 500,000 บาทเพื่อใช้ปรับปรุงร้านและเป็นค่าใช้จ่ายทำใบอนุญาตทำงานให้แรงงานไทยทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ผู้บริหาร iBank ระบุว่าอยู่ระหว่างพิจารณาโครงการให้สินเชื่อเพิ่มเติมกับผู้ประกอบการร้านอาหารในมาเลเซียที่มีแรงงานไทยอยู่กว่า 200,000 คน
อันนี้ก็เป็นโครงการที่ทางสบต.กับทางท่านรัฐมนตรีให้นโยบายมาผ่านรัฐบาลนะครับ เราได้ยื่นเรื่องเสนอไปเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราดำเนินการ 27 ราย จากนี้ไปก็จะมีมาอีก อย่างน้อย 200 รายในระยะเวลาอันสั้นนี้ อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าคาดว่าผู้ประกอบการสักประมาณ 2,000 ราย น่าจะเข้าโครงการนี้ได้จากทั้งหมด 5,000 ราย
ในพื้นที่เนี่ยต้องกลับเรียนโดยตรงว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่เรารับรู้ว่าความรู้สึกหวาดระแวงยังมีกันอยู่ การนี้ก็เชื่อว่าจะทำให้ทุกภาคส่วนเนี่ย ได้พบว่า เขาก็พูดกันมานานแล้วว่าการว่าจะไปปล่อยเงินกู้มีจริงไม่จริงนะอันนี้ก็เป็นความจริงใจของรัฐ โดยต้องขอขอบคุณธนาคารอิสลาม โดยเฉพาะธนาคารอิสลามเนี่ยตรงกับวิถีชีวิตของวิถีอิสลามด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล นโยบายของสมช.
ผู้ประกอบการร้านอาหารเห็นว่าสินเชื่อที่ได้นอกจากจะช่วยลดภาระหนี้สินจากเงินกู้นอกระบบแล้วยังเป็นเงินช่วยเหลือแรงงานไทยในมาเลเซียด้วย
มีส่วนพัฒนาในการ ที่จะช่วยแรงงานไม่ว่าแรงงานไม่ว่าผู้ประกอบการจะช่วยได้มากนะครับตัวนี้นะครับ คือ ส่วนแรงงานที่ไปประกอบอาชีพไปทำงานที่มาเลเซียเนี่ย ส่วนมากก็ จะเป็นเด็กพวกที่พ่อแม่เอาไม่อยู่ติดยากันบ้างอะไรกันบ้างแล้วก็ ส่วนพวกเราผู้ประกอบการนี่จะเป็น ตัวที่ให้งานแล้วก็เป็นเปรียบเสมือนเป็นพ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับช่วยพัฒนาเด็กเหล่านี้
ครับ
มีรายงานวิจัยระบุว่าผู้ประกอบการร้านอาหารไทยได้ส่งเงินกลับไทยเดือนละกว่า 300 ล้านบาท หรือตกปีละ 3,000 ล้านบาทนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมภพจิตพิรมศรีจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้ ถึงการเข้ามาช่วยเหลือด้านสินเชื่อ ว่าเป็นการทำงานเชิงรุกของภาครัฐ เน้นสร้างความเข้าใจลดความหวาดระแวง เชื่อว่าในระยะยาวจะช่วยแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ค่ะ